สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูแอนนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูแอนนะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะ บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ Science Lesson with Teacher Ann นะคะ คือคุณครูแอนนั่นเองนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมานำเสนอเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูแอนขอนำเสนอ หัวข้อการแยกสารผสมนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งเป็นเนื้อหาบทเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ การแยกสารผสมนั้นจะมีเนื้อหาอะไรบ้าง ไปเรียนกันเลย ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูขอยกคอนเซปต์หรือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ การเรียนในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ 1. สารผสมนั่นเองค่ะ ว่าคืออะไร และ 2 นะคะ วิธีการแยกสารผสมค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสารผสมกันก่อนนะคะ ศัพท์คำแรกที่ครูแอนอยากให้นักเรียนนะคะ รู้จักกันก็คือคำว่าสสารนั่นเองค่ะ สสารคือสิ่งที่มีมวล ต้องการที่อยู่ค่ะ สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างนะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้างคะคุณครู มีตาดูค่ะนักเรียน หูฟังค่ะ จมูกเอาไว้ดมกลิ่นค่ะ ปากเอาไว้ลิ้มชิมรสนะคะ แล้วก็มือเอาไว้สัมผัสนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดิน น้ำ และอากาศค่ะ คำศัพท์คำต่อมานะคะ คือคำว่าสารค่ะ สารก็คือเนื้อของสสารนั่นเองนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ ทุกสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานั่นเองค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณครูแอนใส่เสื้อ เสื้อครูแอนก็คือเป็นสารนะคะ นาฬิกาที่ครูใส่ก็เป็นสารนะคะ ต่อมาค่ะ สารผสมคืออะไร สารผสมก็คือสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมกันนั่นเองค่ะ โดยสารผสมสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่1 สารเนื้อเดียว ก็คือสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมกันค่ะ และรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันโดยตลอด มีสีเดียว ยกตัวอย่างเช่น นมและน้ำมันค่ะ ส่วนสารผสมชนิดที่2ก็คือสารเนื้อผสม เป็นสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมกัน โดยไม่รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันตลอด จะมีหลายสีผสมกันนะคะนักเรียน เช่น น้ำพริกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราเรียนรู้คำศัพท์ไปพอสังเขปแล้ว เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการแยกสารผสมนั่นเองนะคะ การแยกสารผสมก็คือการแยกสารผสมให้ออกมาเป็นสารเดี่ยวๆของมัน จะมีวิธีไหนที่แยกได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการแยกสารวิธีที่1ค่ะ วิธีการหยิบออก เป็นการแยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็งผสมกันอยู่ ซึ่งของแข็งนั้นมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เช่น การแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารโดยการใช้มือนะคะ หยิบออกนะคะนักเรียน ต่อไปวิธีการที่2 วิธีการร่อนค่ะ เป็นการแยกสาร ที่เป็นของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันอยู่ด้วยกันออกจากกัน โดยใช้อุปกรณ์มาช่วยนะคะ ในการร่อน เช่น การร่อนทราย การร่อนแป้งนั่นเองค่ะ อย่างในภาพนะคะ ก็เป็นการร่อนแป้งเพื่อทำขนมหรืออบขนมปังนั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีการที่3นะคะ วิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นการแยกสารที่สารใดสารหนึ่ง เป็นสารแม่เหล็ก โดยใช้แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กแยกออกจากสารอื่นได้ คำว่าสารแม่เหล็กก็คือ สารที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดออกมาได้นั่นเองค่ะ เช่นพวกโลหะต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการแยกผงตะไบเหล็กออกจากทราย หรือการแยกคลิปหนีบกระดาษออกจากทราย ได้นั่นเองนะคะ จากภาพนี้เป็นการแยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายนะคะ ขนเส้นๆสีเทาๆที่ติดกับแม่เหล็กนั้นก็คือผงตะไบเหล็กหรือผงเหล็กนั่นเองนะคะ ที่ติดขึ้นมา ต่อมาวิธีการที่4ค่ะ วิธีการรินออก เป็นการแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำ โดยวิธีง่ายๆนะคะ เช่นการซาวข้าวด้วยน้ำสะอาด แล้วก็รินออกดังในภาพนี้ค่ะ ต่อมาวิธีการที่5ค่ะ วิธีการกรองนะคะ เป็นการแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำ เช่นการแยกของผสมทรายกับเกลือ ที่มีน้ำผสมอยู่ด้วยกระดาษกรอง ส่วนที่เราสามารถแยกออกมาได้ ทรายจะติดอยู่ด้านบนกระดาษกรอง ในขณะที่เกลือจะละลายน้ำและไหลลงสู่ภาชนะรองรับด้านล่างนะคะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ต่อมาวิธีการที่6ค่ะ วิธีการแยกสารโดยวิธีการตกตะกอน เป็นการแยกสารที่เป็นของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก โดยการปล่อยให้สารแขวนลอยนั้นตกลงมาที่ก้นภาชนะ เช่นการตกตะกอนน้ำโคลนด้วยสารส้มนะคะ สารส้มก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งมีลักษณะเป็นผลึกใสนะคะ สารส้มจะช่วยทำให้น้ำโคลนหรือของเหลวต่างๆที่เป็นของผสมนั้น สามารถตกตะกอนได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการตกตะกอนนี้ก็นำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการผลิตน้ำประปามาให้เราใช้ในครัวเรือนกันได้ด้วยนะคะ จากเนื้อหาที่ครูแอนสอนนักเรียนไปแล้ว พอสังเขปเบื้องต้น นักเรียนน่าจะเรียนรู้ ไปไม่รู้ รู้ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจบ้าง เรามาทำแบบทดสอบกันดีกว่าค่ะ จงตอบคำถามที่ถูกที่สุด Question 1 คำถามที่1นะคะ ของผสมคืออะไรคะนักเรียน ทวนอีกครั้งนะคะ ของผสมคืออะไรค่ะ Question 2 คำถามข้อที่2นะคะ การแยกสารมีกี่วิธีอะไรบ้าง การแยกสารมีกี่วิธีอะไรบ้าง นักเรียนทราบแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ตอบคุณครูด้วยนะคะ มี2ข้อนะ สำหรับครูแอนนะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนกับครูแอนในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ครูด้วยจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ